ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์ ตอนเมื่อนายอำเภอลาบราดอร์โดนแกล้ง ช่วยด้วย โดโด
อืม
แม่กับพ่อต้องออกไปข้างนอก
วันนี้คุณน้าจะมาเล่นกับลูก
เย้ ผมชอบเล่นกับคุณนะ <laughs> มาเล่นกันเถอะ
อืม ไม่ต้องห่วงนะหน้าที่ผมเอง
มาสิคุณนะ
ได้เลยไดโนเสาร์ยักษ์มาแล้วร่า
<laughs> มาจับผมสิ
ร่าว้า เอา เอาหนีไม่พ้นหรอกโอ้ ฮัลโหล อ๋อฮะรู้แล้ว โดโด น้าต้องจัดการงานบางอย่างก่อนน่ะเธอเล่นคนเดียวก่อนได้ไหม
โอเค
เหรอ
คุณนะงานเสร็จหรือยัง
ยังเลย
โอ้ เออคุณนะงานเสร็จหรือยัง
ยังเลย
โอ้ โอ้ โอ้คุณนะเล่นกับผมได้หรือยัง
อีกแป๊บหนึ่ง
อ๋อ อืม ฟิล คงต้องเล่นตัวต่อแฮะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้นานขนาดนี้เชียวคุณน้าคงเสร็จแล้ว คุณน้า
อีกนิดเดียวนะ
เออ คุณน้าบอกจะเล่นกับผม อ๋อ เอ๊ะ
เฮ้โดโดไปเล่นข้างนอกกัน
อืมอ่ะฮะ ฉันมีเกมสนุกมาที่บ้านฉันสิ
โอเค โดโดเรามาแล้ว
เออ ลุยเลย
อืม อืม โดยเปรี้ยวสุดๆเลย โอ้ยเผ็ด อืม อืมแก้วถูกสับเปลี่ยนเหรอ โอ้ และเมาส์ก็ถูกสับเปลี่ยนกับดินเหนียวเออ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 ไม่นะ เอ้ย โอ้ อืม โอ้ อืม อืม โอ้ ดูเหมือนเด็กขี้แกล้งจะซ่อนที่ไหนสักแห่งนะ
เขารู้แล้วเร็วซ่อน
เฮ้ย ช่า เด็กขี้แกล้งซ่อนอยู่ที่ไหนนะฉันจะหาให้เจอ หืม ซ่อนอยู่นี่เหรอ เฮ้ยโอ้ จระเข้ของเล่นนี่ ที่นี่เฮ้ย โอ้ ไม่ใช่ที่นี่เหมือนกันอืม อ่าฮ่าแปลกจังพวกเขาอยู่ไหนกันนะ <laughs>
เออเออ จากาจี
เจอแล้ว มาหาคนต่อไป โอ้ ฮ่าฮ่า ฉันหาพวกเขาไม่เจอเลยอ่ะหรือว่าพวกเขาล่องหนอยู่กันนะ
โอ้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 
เจอแล้ว
เออ
เด็กขี้แกล้งคนสุดท้ายอยู่ไหนนะ โอ้อ่า
คุณน้าหาฉันไม่เจอหรอก โอ้
ตูดตูด รถบรรทุกยักษ์มาแล้ว อ่า ซูเปอร์คาร์แปลงร่าง ได้แล้ว
ขอโทษนะคุณนะเราไม่ควรแกล้งนะผมแค่อยากเล่นกับนะ
น้าก็ขอโทษนะ เป็นเพราะวันนี้นายุ่งมากอะ เอาละมาเล่นเกมไดโนเสาร์ต่อกันเถอะนะ อ้า ไดโนยักษ์มาแล้วฮ่าฮ่าฮ่า ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆการบอกความคิดและความรู้สึกเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเธอเศร้าหรือหงุดหงิดควรพูดคุยกันมากกว่าแทนที่จะแกล้งผู้อื่นหรือเอะอะโวยวาย การบอกความรู้สึกจะทำให้ผู้ใหญ่เข้าใจเธอและช่วยให้ดีขึ้น โปรดจำให้ขึ้นใจเลย ห้อง